กันที่จังหวัดยะลาอย่างที่เกริ่นไปนะคะ โดยมีการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะในพื้นที่ค่ะ เป็นการขับเคลื่อนตลาดนัดชุมชนคลองทรายในนะคะ สู่การยกระดับเศรษฐกิจฐานราก สร้างงานสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวในพื้นที่ค่ะ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยะลานะคะ มีการขับเคลื่อนโครงการยกระดับตลาดตลาดนัดชุมชน เพื่อการท่องเที่ยวเสริมเศรษฐกิจฐานรากจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยจัดให้มีกิจกรรมเพิ่มศักยภาพ การดำเนินงานตลาดนัดชุมชน เพื่อส่งเสริมการขาย และกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับฐานราก ตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ ที่บริเวณตลาดนัดชุมชนคลองทรายใน ตำบลยุโป อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา โดยมีนายอัมพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานภายในงานค่ะ ในงานนะคะก็จะมีการจำหน่ายสินค้าชุมชน ผลิตภัณฑ์โอท็อป ผลผลิตทางการเกษตร พืชผักปลอดภัยจากชุมชน และจากศูนย์เรียนรู้การพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ โคกหนองนา การแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น กิจกรรมส่งเสริมการขาย โดยส่งเสริมการใช้บรรจุภัณฑ์ในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ
ค่ะสำหรับโครงการยกระดับตลาดนัดชุมชนเพื่อการท่องเที่ยวเสริมเศรษฐกิจฐานรากจังหวัดชายแดนภาคใต้ รัฐบาลได้จัดขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับฐานราก โดยการสนับสนุนให้ประชาชนได้เกิดกระบวนการเรียนรู้ในการพัฒนาศักยภาพหมู่บ้านชุมชน ให้สามารถรองรับการท่องเที่ยว เพื่อก่อให้เกิดรายได้ในระดับฐานรากนำจุดแข็งที่ชุมชนมีมาพัฒนาให้เป็นพื้นที่ตลาดนัดชุมชนในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตลาดน้ำตลาดวิถีถิ่น โดยการจำหน่ายอาหารประจำถิ่น ผลผลิตทางการเกษตรและผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการแปรรูปจากวัตถุดิบในชุมชนสำหรับประชาชนที่สนใจสามารถไปเที่ยวชมงานได้ที่ตลาดนัดชุมชนคลองทรายในตำบลยุโปอำเภอเมืองจังหวัดยะลา ซึ่งงานจะมีไปจนถึงวันนี้ค่ะ วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองก็ยังคงมีเวลาแวะเวียนกันไปได้ในช่วงเย็นๆค่ำๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใครอยู่ใกล้ๆก็ไปหาอาหารเย็นทานเล่นกันนะคะ
ค่ะ
ไปดูกันต่อค่ะ